เดี๋ยวนี้คนไม่มาสำเพ็งแล้วจริงไหมเพราะอะไรไปดูกัน
พาเดินสำเพ็งในยุคที่ใครๆก็ช็อปออนไลน์ และตอนนี้ยังมีคนมาเดินกันอยู่หรือเปล่านะ
ปกติจะเดินเบียดกัน ใช่ค่ะ
กินข้าวแกงที่มีเมนูเด็ดหมูเค็มหมูหวาน คนแห่กินแน่นร้านจนต้องรอคิว
อร่อยมากขีดละ100ก็จะซื้อยอม
เดินซื้อของกินที่มีขายเรียงรายตลอดทาง
เป็นสูตร100 ปีเลยแป๊บนึงซื้อก่อน <laughs> เอาชุดหนึ่งที่เขาเข็นมาถูกจังหวะมาก
ของขายน่ารักน่ารักที่ใครเจอก็อดใจไม่ไหว และก็ตกเป็นผู้ประสบภัยเจอพายุเข้าจนน้ำท่วมซอยเดินไปต่อไม่ได้ รอดไม่รอดมาดูกัน กับคลิปตลาดสำเพ็งเป็นขาลงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูเลยว่าอร่อยคุ้มค่าขนาดไหนคำเดียวเลยนะ
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านมันไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไป
ลงกุ้ง
วันนี้ก็อยู่กับแป้งและก็พี่เคเหมือนเดิมนะ ใครเคยมาสำเพ็งบ่อยบ้างคือจำได้ว่าก่อนที่มากับแม่คือเดินไหลชนกันแบบคือต้องกอดกระเป๋าไว้เลย <laughs> เดี๋ยวของหายไหลชนกันจนแบบไม่มีที่เดินอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนเห็นบอกว่ามันเงียบมากวันนี้ก็เลยอยากมาดูว่าคนน้อยจริงหรือเปล่าคนไม่มาแล้วจริงหรือเปล่า
จริงๆก็แค่อยากมาหาของกินนั่นแหละ
รู้ทันทำเป็นรู้ทันงั้นเดี๋ยวบอกการเดินทางก่อนนะถ้าใครมา MRT ก็ลงสถานีวัดมังกรหรือสามยอดได้เลยแล้วก็เดินต่อมาถ้าใครมานั่งเรือมาก็ลงท่าน้ำราชวงศ์ได้เลยส่วนถ้าใครขับรถมาก็แนะนำให้จอดที่วัดจักรวรรดินะที่จอดรถเยอะเลยส่วนสายรถประจำทางเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะ ก่อนจะไปตะลุยกินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะจะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆกดตรงนี้ Facebook ด้วยถ้าพร้อมกันแล้ว
ตามกินไปกันเลย
ตามกินไปกันเลย ก่อนจะไปสำเพ็งขอหาอะไรรองท้องก่อนนะอันนี้เราอยู่หน้าร้านข้าวแกงแม่อ้อนสะพานหันเจ้าเก่านะคนเยอะมากเอาจริงไม่คิดว่าคนเยอะขนาดนี้ทีเด็ดร้านนี้คือหมูเค็มหมูหวานเนี่ยตัวตึงเลยเขาบอกใครมาก็ต้องสั่งหิ้วกลับบ้านกันอีกเป็นหลายโลไปดูกันเลยดีกว่าว่าเด็ดขนาดไหนไป นี่เขาร้านเลย ได้ค่ะ น่ากินมากอ่ะดูดิแบบ ดูดิน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ หมูเค็มหมูหวานนี่จานละ90 บาทนะขีดหนึ่ง90 บาทเดี๋ยวดูเลยว่าอร่อยคุ้มค่าขนาดไหน อันนี้หมูหวานดูความเงาฉ่ำของหมู อร่อยจริงๆไม่คิดว่าอร่อยขนาดนี้อันนี้หมูเค็มนะ เฮ้ยอร่อยแบบ หมูเค็มเขาแบบเข้มข้นทอดมาแบบแห้งกรอบอะกรอบนอกนุ่มในอะหมูหวานก็คือเค็มๆหวานๆฉ่ำๆสมแล้วที่เขาซื้อกลับบ้านกันทีแบบหลายโลขีดละ100ก็จะซื้อยอมอร่อยมากอร่อยมากทำไมมันอร่อยขนาดนี้ อันนี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายฟัก60 บาทเราสั่งเป็นถ้วยนะใครจะสั่งราดข้าวก็ได้ดูลูกชิ้นปลากายเขาดิใหญ่มากคำเดียวเลยนะ คำเดียวเลยนะ ลูกชิ้นปลากายหนึบเด้งยอมแล้วที่คนเยอะขนาดนี้อร่อยสมตำนานจริงต้องมากินให้ได้เดี๋ยวก่อนจะไปลุยสำเพ็งขอไว้อีกสักร้านสองร้านนะเป็นร้านทอดมันสูตร100 ปีคนแตกแน่นอน สำเพ็งอ่ะมีประวัติมายาวนานมากเลยนะตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีตั้งแต่แรกเริ่มอ่ะชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนแล้วก็ค้าขายกันบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่หลังจากนั้นนะสำเพ็งก็ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนกลายเป็นศูนย์กลางการค้าของชาวจีนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็เนี่ยกลายเป็นแหล่งรวมขายของ gift shop ของน่ารักค้าขายส่งกันถึงแล้วนี่ร้านทอดมันปลาอินทรีหน้าวัดจักรวรรดิอันนี้ที่บอกว่าเป็นสูตร100 ปีเลยนะแล้วดูดิเขาทอดแบบ ใครจะไม่แวะไหวดูในกระทะเขาดิค่ะไปสั่งเลยดีกว่า ดูดิเขาทอดแบบเต็มกระทะเลยนะแล้วกลิ่นหอมมากอยากให้ทีวีมีกลิ่นเดี๋ยวสั่งเลยดีกว่าคนมาซื้อตลอดเลยนะไม่ขาดสายเลย ได้มาแล้วนี่ชุดหนึ่ง50 บาทนะอันนี้สั่งให้เขาราดน้ำจิ้มเลยถุงหนึ่งคือเยอะมากหนักอึ้งเลย <laughs> เสียงทอดอะไรดังมากพิมพ์เลยนะนี่เขาทอดใหม่ๆร้อนๆเลย โอ้ น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มเขาแบบถึงพริกถึงกระเทียมแล้วก็แบบเปรี้ยวหวานอะทอดมันก็คือ
ปอเปี๊ยะก็อร่อย
โอ้
ทอดก็มีดูดิ
เหรอคะ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมันจะซื้อนะบอก
โอ้
เดี๋ยวหมด
โอเคค่ะ
50 บาทเหมือนกัน
โอเคค่ะ เผ็ด
อร่อยนะไส้เค็มอร่อยดี
โอเคค่ะ พี่คนเมื่อกี้เขาบอกแนะนำให้ซื้อปอเปี๊ยะทอดนะ ใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยอร่อยไหมไปแล้วเดี๋ยวพาไปสำเพ็งจริงๆแล้วทุกคนคิดใช่ป่ะว่าเมื่อไหร่จะถึงแวะอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไปแล้ว โอ้ยก็มีของกินขายตลอดทางเลยนะเนี่ย น้ำท่วมแล้วตอนเนี้ย ถึงแล้วสำเพ็งตอนนี้เราก็อยู่กันปากซอยวานิชหนึ่งนะ พร้อมกับสายฝนน้ำท่วมแล้วจ้า <laughs> แต่ว่าก่อนจะเข้าสำเพ็งตาเหลือบไปเห็นมันปิ้งกล้วยปิ้งขอแวะอีกนิดนึงได้ปะแล้วเดี๋ยวไปเลย วุ้น
อร่อยนะคะ เดี๋ยวลูกทานอร่อย
อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงซื้อก่อน เอาชุดหนึ่งพี่เขาเข็นมาถูกจังหวะมาก พี่ขายอยู่ในซอยนี้ประจำเหรอคะ
เข็นไปเข็นมาถึงเยาวราชค่ะ
ยาวไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อว่าหนูโชคดีอะสิที่เจอพี่ไม่งั้นพี่ก็ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันซื้อกล้วยปิ้งมันปิ้งเลยนะ ก็เจอร้านข้าวต้มน้ำวุ้นพี่เขาเข็นมาพอดีพี่เขาเข็นไปมาระหว่างเยาวราชกับสำเพ็งแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านมันปิ้งกล้วยปิ้งป้าแตนนะขายอยู่ปากซอยวานิชหนึ่งอย่างนี้เลยเดินมาก็เจอแน่นอน จะขายพวกเนี่ยกล้วยปิ้งมันทิพย์มันสำปะหลังเชื่อมเผือกเชื่อมอย่างนี้สั่งมันทิพย์ไปแล้วรอพี่เขาปิ้งก่อน อันนี้คนน้อยลงเยอะไหมคะ
เยอะมากน้อยลงมากเลยค่ะปกติจะเดินเบียดกัน
ใช่ใช่ค่ะ หนูจำได้ว่าเมื่อก่อนไหลชนกันเลยอ่ะ
ว่าตลาดเงียบ
นานแล้วเหรอคะเป็นสักพักแล้วใช่ไหม
สักพักอะค่ะ
ซื้อมาแล้วนะนี่ อันนี้5ลูก20 บาท มีเนี่ยมันทิพย์เผือกทิพย์มันม่วงผสมกันได้หมดเลย ตรงนี้40 บาท ชอบมากมันทิพย์ เข้มข้นอ่ะแบบหอมกะทิอ่ะ มีข้าวโพดด้วย อร่อยถูกใจมากินกันได้นะ ไปดูลุยสำเพ็งกันไป ใครมาเดินซอกซอยนี้ก็คือเขามีมอไซค์ให้เข้าขับออกต้องระวังกันนิดนึงนะเพราะว่าบางทีก็ขับกันเร็วเกือบโดนชนนะเมื่อกี้ เดินเข้าสำเพ็งมานิดเดียวก็เจอขนมไข่น่ากินมากนะเนี่ยเขาอบด้วยเตาถ่านเลยชื่อร้านขนมไข่สำเพ็งที่เตียงหอมมากสั่งเลยดีกว่า ค่ะเอาผสมกันถุงหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยคุณแม่ให้ชิมอันหนึ่งร้อนๆเพิ่งขึ้นจากเตาเลยนี่ หอมนะ นุ่มดีเลยนะหอมทานอ่อนๆแล้วก็ไม่หวานจัดอันนี้ถุงเล็ก50 บาทนะมีถุงใหญ่ด้วย100แป้งสั่งมาเป็นผสมลูกเกดกับไม่มีลูกเกดเข้าสำเพ็งมาแล้วก็ไม่วายยังจะต้องแวะไปเดี๋ยวพาไปดูสำเพ็งจริงๆแล้วตรงเข้าไปเลย อันนี้เดินเข้ามาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะก็คือคนน้อยลงจริงๆนะอย่างที่พี่เขาบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยคือคนมันแบบมันไม่ได้ไม่มีนะแต่มันแค่แบบลงเหลงลงเหลงอ่ะไม่ได้แบบคนแน่นทุกร้านเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเข้าร้านไหนก็คนแน่นไปหมดเลย แต่สำเพ็งก็ยังเหมือนเดิมนะมีของกระจุกกระจิกน่ารักตามเทศกาลปีใหม่ฮาโลวีนเนี่ยมาซื้อกันได้ดงพวงกุญแจ ดังมากเสียงฝนคือแบบมันเป็นหลังคาอุ้ย น้ำหยด แต่จะบอกว่าของเยอะมากน่ารักทั้งนั้นเลยนะใครแบบสายน่ารักน่ารักพวงกุญแจกิ๊บติดผมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากล้มละลายได้เลยนะ หมดคำจะพูดเหมือนกลั่นแกล้งอ่ะทุกคนเป็นผู้ประสบภัยหมดเลยนะตอนเนี้ยข้างหน้าคือแบบเป็นน้ำตกขนาดย่อมๆผ่านไม่ได้เลยนะต้องหยุดรอแป๊บนึง ไม่หยุดนะไม่หยุดง่ายๆ
เอาไปดูดวงได้ไหม น่ารัก แต่ไม่เหมาะกับเราปะ มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยนะกิ๊บติดผมยางมัดผม คนต่างชาติเยอะเหมือนกันนะเดินนี่ก็คือเจอตลอดทางแต่จะบอกหลายๆร้านเขาไม่รับเงินสดนะไม่ใช่เขาแต่หลายๆร้านจะบอกว่าเขาไม่รับเงินโอนนะส่วนใหญ่เขาแบบเงินสดทั้งนั้นเลยอ่ะเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน หยุดเถิดดู น้ำมันท่วมน้ำท่วมเป็นผู้ประสบภัยของจริงแล้วนะตอนเนี้ยกลับบ้านไหม <laughs> ข้างหน้ามันเดินไม่ได้แล้ว ต้องลุยน้ำแล้ว <laughs> ทุกคนหยุดกันหมดแล้วตอนนี้รถติด เอาไง <laughs> กลับไหม ตอนนี้คือน้ำท่วมนะ ดู น้ำท่วมจ้า
A few moments later.
สภาพ <laughs> ในเนี้ยมันมีหลังคาก็จริงนะแต่ว่าหลังคามันจะรั่วๆหน่อยอะ <laughs> มันจะมีน้ำตกอยู่ตลอดทางเลยอะกลางทางเราต้องเดินหลบๆนิดนึงนะตอนแรกจริงๆจะเดินต่อไปตรงชุมชนเลื่อนลิศนะเลี้ยวซ้ายไปแต่ว่ามันเดินไม่ได้เลยฝนตกมาเป็นชั่วโมงแล้วมันก็ไม่หยุดก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ไปร้านสุดท้ายนะแต่ว่าพามาเดินเล่นในสำเพ็งกันแทนก็ของหลากหลายเหมือนเดิมนะของฮาโลวีนเทศกาลอะไรเงี้ยก็เริ่มมาจัดขายแล้วแต่ว่าคนก็น้อยลงจริงๆคือแบบ มันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนอะเนาะเมื่อก่อนจำได้ว่าไหลชนกันจริงๆเดี๋ยวนี้ก็หลงเหลงไปเยอะร้านก็เงียบๆไปหน่อย
เมื่อก่อนเหมือนคนเยอะจนเขาต้องแปะป้ายว่าระวังถูกล้วงกระเป๋า
เอ้ยไม่ตอนนี้ก็ยังแปะอยู่นี่ไง
เนี่ย
ใช่แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีแหละแต่จริงๆก็พอเข้าใจได้นะว่าทำไมแบบคนถึงน้อยลงใครไม่สั่งของออนไลน์มั่ง
อืม
<laughs>
สมัยนี้ใครก็สั่ง
ไม่ต้องแบกส่งถึงบ้านแถมราคาก็ด
ไม่ต้องเดินมาตัวเปียกแบบเราด้วย
ี จริงๆเอาจริงๆมันไม่มีบ้านไหนที่ไม่สั่งของออนไลน์แล้วแหละแล้วจริงๆของในนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ส่วนใหญ่ในออนไลน์มีเยอะเลยนะถ้าพูดกันตามตรงไม่หลอกไม่จกตา <laughs> มีจริงๆทั้งแก้วน้ำยางรัดผม
พัดลม
ตุ๊กตาพัดลมอะไรอย่างเงี้ยคือมันสั่งได้หมดแล้วอะ <laughs> แต่ว่ามาสำเพ็งก็มาหาอะไรกินก็ยังดีนะเพราะของอร่อยทั้งนั้นเลยสนุกดีเนาะ
อืม
เป็นผู้ประสบภัยสนุกดี <laughs> มากัดร้านอร่อยติดจมูกเลยดีกว่าปะก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนน่าจะรู้ว่าเป็นร้านไหนเพราะอื้อหืออื้อหากันขนาดนั้น
ไม่ต้องบอกยังรู้อ่ะ
ชื่อร้านอะไรจำได้หรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนจะจำได้แป๊บนึงแป๊บนึงขอนึกก่อนข้าวแกงป้าน้อมข้าวแกงป้าน้อม
โอ้ย
ใช่ปะ
เขาร้องไห้แล้วเนี่ยเจ้าของร้าน
แม่อ้อน
อ๋อแม่อ้อมเหรอ
ข้าวแกงแม่อ้อนไม่ใช่แม่อ้อม
อ๋อแม่อ้อนด้วยเออ
ข้าวแม่อ้อนข้าวแกงเจ้าเก่าสะพานหันนะเอออร่อยจริงหมูหวานหมูเค็มยังไงก็ต้องสั่งนะอร่อยแบบอร่อยที่สุดที่เคยกินมาแล้วอะ
เดินกลับไปซื้อกลับบ้านได้ปะ
เอออยากซื้ออะ
กลับไปซื้ออีกสักขีดอร่อยอ่ะ
เออ คือเบรกแตกได้เลยนะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ
เออ
จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ <laughs> คลิปหน้าจะพาไปหลงกรุงหลงถิ่นหลงร้านที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะ
หรือจะพาไปฝนตกที่ไหนก็ไปกันด้วยกันนะ
<laughs> ไม่เอาแล้วได้ไหมไปไหนไม่ได้เลยผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยกลับบ้านก็ไม่ได้ <laughs> ดูหัวดิทุเรศว่ะดูดิ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ